ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่านะครับ นะครับ ผมจะมาเล่า พอร์ตนะครับ พอร์ตของพี่ท่านหนึ่งนะ ก็บอกว่าพอร์ตแบบนี้จะทำยังไงนะครับ เขาบอกว่า cut แล้วนะครับ รอ ราคาลงเข้า สุดท้ายมันลงอย่างเดียวนะ พอร์ตรวมเขานี่ก็อยู่ที่ประมาณ4.8 ล้านนะครับ ส่วน Market Cost เนี่ยก็อยู่ที่3.2 ล้านนะ แล้วก็ขาดทุนไป1.5 ล้านนะครับขาดทุนไป1.5 ล้าน นะครับเขาบอกว่า เขาใช้ทุกวิชาแล้วนะ มันลงอย่างเดียวนะครับขาดทุนแล้วต้อง cut ร้อยมันลงสุดนะเขาบอกว่าอย่าบอกเขาเลยนะครับ เพราะว่ารอ volume แห้งอะไรต่างๆเนาะ รอนู่นนั่นนี่ รอเอเวอเรสตัด รอดู volume กำลังเข้าเปอร์เซ็นต์ CMPR รอโน่นรอนี่ตามเทคนิคสุดท้ายก็แพ้อยู่ดีนะเขาบอกแพ้อยู่ดี สุดท้ายเลิก cut ปล่อยดอยกินปันผลได้มั่งไม่ได้มั่งนะ รอวันเด้งไม่รู้กี่ปีค่อยออกก็รอต่อไปนะครับรอต่อไป ส่วนตัวที่เข้าใหม่ก็เลือก VI ปันผลดีๆ กินปันผลยาวๆนะครับ แต่บางตัวไม่ใช่หุ้นใหญ่เนี่ยสุดท้ายก็กินปันผล ไป capital gain ก็ไม่ได้นะครับ ถือหุ้นไว้ 48 ตัว นะครับ ใน มันก็มีตัวปันผลดีๆ เทียบกับตัวติดดอยก็พอมีแต่ว่ามันโคตรน้อยเนาะเขียวแค่ 6 ตัวนะครับ ก็เขาถือมา 9 ปีละ XD บวกซื้อขายด้วยนะครับ เพิ่งได้มา 8 แสนเนาะ8 แสนนะครับ แต่ติดลบในพอร์ต1.5 ล้านนะครับ ก็ ศูนย์ อีกประมาณสัก700,000เนาะ อีกกี่ปีถึงจะได้คืนนะ นะครับ ได้เฉลี่ยปีละ 1.98% เทียบกับต้นทุนปัจจุบัน ยังไม่รวมเงินเฟ้อนะครับ ถ้า cut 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 แล้วเข้าใหม่เอาตัว Big Cap จริงๆก็ไม่กล้าทำละ คือใจฝ่อไปหมดแล้วนะ อ่ะทีนี้มาดูว่าเขามีตัวอะไรบ้าง เขาก็จะมีตัว TSE Sto Tower JDF นะ ก็ตัวที่หนักที่สุดคือ TSE นะ ก็จาก 5 บาทมาเป็น บาท 18 นะครับ จาก 5 บาทเป็นบาท 18 ก็ถือว่าหนักนะ หนักเลยอะนะ แล้วก็ Stover นะ Stover S Tower แล้วกัน S Tower นะครับ ก็ 70 ตังค์เหลือ 8 ตังค์นะขาดทุนไป 88% นะครับตัวนี้หนักสุด หนักสุด นะเอาตัว เบาๆหน่อย Noble นะ 7.32 นะ ตอนนี้ก็เหลือ 3.7 นะ แบบหนักเหมือนกันนะครับ เอาตัวเขียวบ้างเนี่ยนะเนี่ยดูมีหลายตัวเลย ตัวเขียวก็มีเนอร์นะครับ เนอร์นะ ก็ทุนดีทุนสวย5บาท7นะ ตอนนี้ก็5บาท95นะครับทิสโก้ นะครับ ทุนอยู่7บาท46ก็ตอนนี้100อันนี้ดีเลยนะ GC นะ GC นะครับ ทุน2บาท79ตอนนี้5บาท25GC ขึ้นดีนะTTB นะครับ ก็บาท50ตอนนี้บาท83TTB ทรงดีนะ ทรงดีเท่าที่ผมดู นะครับ แล้วก็ตัว KKP ก็3บาท36 บาท โอ้อันนี้สวยเลย ตอนนี้53นะ InTouch นะ47ตอนนี้68นะครับ ก็ยังไงล่ะเนาะ ก็ลองเอาใจช่วยนะครับผมก็ นำเสนอนะครับก็จะมีหลายท่านนะก็ที่เขา อย่างมีท่านนี้เขาบอกว่าจุดเข้าต้องเป็นขาขึ้น time frame week นะ แล้วก็ดูเกิด golden cross ของ EMA 12 26 MACD อยู่เหนือศูนย์นะครับ ขาลงจะเป็น dead cross นะครับแล้วก็ time frame day เท่ากับความผันผวน นี้เป็น dead cross นะตามรูปของเขานะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย dead cross นะก็คือเขาก็จะรีบขายแหละเนาะ นี้เป็นตัว EE นะ เป็นรูปทรงเจดีย์เลยนะครับ ก็เขาก็บอกว่า time frame day เนี่ยเป็นความผันผวนนะครับแต่ว่า time frame ที่เทรนที่แท้จริงคือ time frame week แล้วก็มันนะครับ แล้วก็ต้องถือเป็นขาขึ้นใน time frame week นี่เป็นสูตรเขานะ ถือหุ้นในขาขึ้น time frame week นะครับ ก็เบื้องต้นดูแค่ time frame ขาขึ้นขาลง time frame week ก็พอ ให้หัดดูตรงนี้นะครับ ก็ลองดูนะลองดูผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็ไม่รู้จะยังไงเลยนะก็ได้แต่เอามาไล่ฟังเป็นวิทยาทานนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอเท่านี้ก่อนนะครับพอดีเห็นน่าสนใจก็เลยทำคลิป นะครับเก็บไว้เผื่อเอามาดูด้วยนะครับ ให้ดูพอร์ตพี่เขาอีกทีหนึ่งนะก็แต่ละตัวก็ เรียกว่าเจ็บหนักนะครับเจ็บหนักนะ โอเคครับ สวัสดีครับ